ทำอะไรกินเท้า
แกงไตโพ แกงเทโพ
อ่า
นี่ไงเละหมดแล้ว หมูยังไม่เปื่อยเลยเนี่ย น้ำร้อนใส่หมูเปื่อยโคตรแข็งเย็นมากเลยเนี่ย แช่ตู้เย็น แข็งแบบยังไม่เปื่อยอะ แกงเทโพใส่หมูสับ ชิมเนี่ย แซ่บ หวานเจี๊ยบ หวานแซ่บ แกงเทโพก็ต้องหวานหวาน นัวๆ เค็มๆ สามรส ผักบุ้งเปื่อยหมดแล้วจ้า หมูค่อยยังไม่เปื่อยเลย น้ำก็ร้อนอยู่นะ แซ่บไหมเนี่ย ใช่ ชิมไหม บักเท้า